ชวบก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเซลอาร์ตนะครับ วันนี้เอาอะไรมาให้ดู วันนี้นะครับในมือของผมคือ กุญแจนะครับของเจ้า Corolla Cross ตัว GR Sport นะครับ วันนี้ก็จะมา ให้ดูว่า ในส่วนของกุญแจตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจในระบบ keyless นะครับ ก็คือการขึ้นรถของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องกดที่รีโมทก็คือสามารถสัมผัสที่ประตูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยกัน 4 ปุ่ม ตัวแรกเลยก็คือในส่วนของตัวล็อกรถนะครับ 2 ปลดล็อก 3 เปิดฝาท้าย และ 4 กดค้างไว้เพื่อ ให้สัญญาณแตรดังนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหน แล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เราหลาย ๆ คนไม่รู้คืออะไร ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของ เวลาที่เราใช้งาน เวลาที่เราไปแตะสัมผัสรถ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราแตะ ไปที่ประตูรถนะครับ ประตูเราจะปลดล็อกทั้ง 4 บานเลย ซึ่งบางคนใช้รถคนเดียวนะครับ อาจจะมองว่าไม่ปลอดภัย เราจะทำยังไงได้ล่ะครับ เราก็แค่ทำการ setting โดยใช้ลูกกุญแจตัวนี้ โดยการกดปุ่มในส่วนของล็อกและ unlock พร้อมๆกันประมาณ 5 วินาทีที่ข้างๆตัวรถนะครับ รถจะส่งสัญญาณดังติ๊ดๆเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนโหมดการ unlock ประตูเรียบร้อยแล้ว ก็คือเวลาที่เราใช้ keyless คนเดียว เมื่อเราไปแตะที่ประตูนะครับ ประตูจะเปิดเพียงหนึ่งบานด้านคนขับเท่านั้น แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการที่จะกลับมาสู่โหมดเดิม ก็ใช้วิธีเดิมเลยนะครับ ก็คือทำการกดล็อก unlock ค้างไว้ข้างๆรถประมาณ 5 วินาที เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณดัง มันจะกลับมาโหมดเดิมนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ใครที่ใช้รถอยู่ นะครับ หรือว่าอยากจะ ลอง test ดูลองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย